นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับครูบาอาจารย์เป็นองค์ที่สามสิบนะครับ ก็ถ่ายทั้งหมดก็ล็อตนี้สิบองค์ครับ ก็จะเป็นครบสามสิบองค์นะครับองค์นี้ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้พระองค์นี้ก็เป็นพระที่แบบ ใช้มาพอสมควรเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ แต่ก็เป็นพระที่ลงรักลงถมนะครับ เป็นพระที่ลงรักลงถมไว้ สภาพพระก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นองค์ที่แบบไม่มีมือรองเหมือนกันนะครับครูบาเป็นองค์ที่แบบองค์แบบพิมพ์บางนะครับบางกว่ามันจะมีองค์พิมพ์หนากับพิมพ์บางนะครับสอง สองพิมพ์ นะครับที่แบ่งเป็นชัดๆแต่จริงๆก็น่าจะมากกว่าสองพิมพ์แหละแต่ที่ผมแบ่งไว้ก็ข้อเป็นสองพิมพ์ว่าองค์หนา กับองค์บางมีหนามากหนาน้อยอะไรแตกต่างกัน ฐานก็จะกลมนะครับถ้าองค์หนาฐานก็จะกลม แต่ถ้าหากว่าองค์บางพระก็ฐานก็จะเป็นลีลีหน่อยไม่กลมมากอะไรอย่างเงี้ย นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมและสภาพองค์พระ ก็จะเป็นองค์ที่เล็กกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับครูบาอาจารย์ เล็กกว่าค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ย มีสภาพน้ำหนักตามที่ครูบาอาจารย์ ยุค ต้นๆท่านก็พูดไว้ว่า นักวัดน้ำหนักเป็นเงินนะครับเป็นเป็นเงินว่าหนัก น้ำหนักเป็น บาทเป็นสตังค์ครับ ก็ท่านก็พูดไว้อย่างนั้นผมก็พูดตามท่านครับเพราะฉะนั้นขนาดองค์พระก็เลยไม่เท่ากัน ครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเออ เป็นน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่เคยวัดแต่เพียงแต่ว่าท่านพูดไว้อย่างนั้นว่าสภาพหลวงพ่อเงินนะ น้ำหนักเป็นสตางค์นะครับ ว่าหนักมากหนักน้อยใหญ่มากก็ น้ำหนักจะหลายบาทหลายสตางค์ ถ้าหากว่า อืม เล็กก็น้ำหนักก็น้อยอะไรเงี้ยพิมพ์องค์นี้ก็เป็นพิมพ์บางอย่างที่ผมพูดมีคราบ เขียวนิดๆตามซอกนะครับครูบาอาจารย์แต่คราบ ของขี้เบ้าผสมกับ ลักผสมกับถมเนี่ย จะทำให้เนื้อพระเนี่ย เป็นพระที่แบบ สวยงามนะครับผมว่าสภาพอย่างนี้ก็สวยงามดูง่าย ดูทั้งลักดูทั้งคราบไขดันทั้งคราบขี้เบ้าด้วย ครับ สภาพพระก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูไปเป็นชุดๆไป ครับแล้วงวดหน้าก็จะไปถ่ายพิมพ์ขี้ตาอีกให้ครบสามสิบองค์ แล้วก็ จะไปถ่ายเป็นพิมพ์นิยมอีก ทีละสิบองค์ให้เพิ่มเป็นสี่สิบองค์แต่ตอนนี้ถ่ายมาแค่ องค์ที่สามสิบนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ครับ ก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันในของที่ตัวเองมีที่สะสมมา พระองค์นี้แบบเส้นสายก็เต็มดีเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์ตาพระอินทร์อย่างที่พูดกันก็ดูลักษณะแบบค่อนข้างจะชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นพระหล่อก็ยังว่าความเต็มของเส้นสายก็จะไม่เท่ากัน ครับแต่ผมเน้นไปที่ความแท้ของพระให้ท่านได้ดูพระแท้เป็น เพราะผมเห็นว่าพระแท้กับพระเลียนแบบมันแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นจะเอาพระ เลียนแบบมาแบบ ดูจะมาชี้ยังไงถ้าเปรียบเทียบกับ พระแท้มันต่างกันไม่น้อยกว่าครึ่งเลยนะครับ แม้จะเลียนแบบแบบห้าดาว ก็เถอะ สำหรับคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะๆ ไม่สามารถที่จะหลอกได้นะครับ แต่สำหรับคนที่แบบไม่มีประสบการณ์ไม่เคยมีของแท้ไม่เคยเห็นของแท้มา ก็มักจะ ถูกหลอกได้นะครับครูบาอาจารย์เพราะทุกวันนี้ธุรกิจพระเป็นธุรกิจ ก็เลยมีการเชียร์การโฆษณากันเพื่อที่จะ ขายเพื่อที่จะให้เช่าในราคาสูงๆนะครับ โดยเฉพาะ แบบวงการพระทุกวันนี้ผมว่า มันเป็นธุรกิจ แบบขนาดใหญ่นะครับ สำหรับเซียนแบบมี เงิน มีทองเยอะๆอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขา เป็นเซียนที่แบบสามารถขายได้ในราคาที่ดี แต่สำหรับเซียนข้างถนนอย่างเรามันก็ไม่ได้หรอกครับครูบาอาจารย์ก็ต้องเก็บเลยครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดี